I want to sing happy song.
จริงๆดูใกล้ๆหน้ามันก็ไม่ไม่โสมนะเพื่อน
I want to sing a happy song.
โอเคโอเค happy ก็ happy happy song
Happy song, okay. Happy song, happy song. Oh my god，到底想干嘛？情书已经寄到我家楼下，写个告白都说的结结巴巴，还有那些雷人的话。救命啊！别折磨我了，出门收到康乃馨一大把。你是想怎样啦？还来不及说，我心里已经被你彻底膜拜了。大叔啊，求求大叔啊，不要吧，不要吧，知道了。哎呀，你说啊，你说啊，你说的话就他都笑了。大叔啊，爱爱大叔啊，难道九九乘法都不会背吗？哎呀，你说啊，你说啊，用恋爱公式解读的话，幸福会不会欧巴？OK，
อ้าว
Happy song。
กำลังสบายสบายเลย
啊，You want สบายสบาย song?
No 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 I I like I like just now song very น่ารัก
Oh, okay, okay, yeah. I like happy song. 嗯。
โอเคเดี๋ยวชาลี last song ละ
Okay, okay. Thank you.
For you. ฮิคารุคุเมทานาเซเรโคดาราซาเลเอเออะไรวะคาราจูโฮโฮนี่คุยโลโกพาโนลิมาฮาโคเคลาเลตาคาวุกุยโคโคเตคาซุโนวะบากุฮัตเตซาเซโร Kuian โตเคทาโรโคโรอินานานาเก อะไรวะ ร้องยากจริงเลย ไก่ฮุกอะ ชิเมเนเอ แน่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  ชาลาเฮดเฮดชาลานางิกาคือ I'm sorry
嗯
พูดฟัง
，funny funny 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 so funny。
Yeah
嗯，funny song right？
today sleep sleep ไวไวโอเค
啊
Today sleep ไวไว
？Sleep Y Y? What is Y Y?
คุยกับเพื่อนๆให้สนุก happy
Happy。啊，Uh, wait.
See you next time.
Okay, see you next time.
บ๊ายบายบ๊ายบายไลฟ์ พี เค ไลฟ์ พี เค
来 P K。
ไลฟ์ พี เค ไลฟ์ พี เค อืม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 อ้าว พี เค ไม่ได้นี่หว่าบ๊ายบายเป็นแน่ๆขอโทษด้วยนะครับ เข้ามาทำให้ทุกคนเป็นอากาศอยู่สักพักหนึ่งนะครับน่าสงสารจริงคนทุกคนเลยนะครับผมเฮ้ยบ๊ายบาย
拜拜。
เพื่อนๆใครรำคาญกับโทษทีด้วยนะครับ